โอเคครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิว นะครับตัวเขาเรียกว่าองุ่นยาวแล้วกันนะครับ คนเขาเรียกกันองุ่นยาวนะครับ องุ่นยาวแต่เป็นแบบ Salt nic นะฮะคือสำหรับ pod เลยนะฮะ มันจะเป็นแพ็กเกจของเขานะฮะ อันนี้เป็นขนาด10 ml เท่านั้นเองนะ 10 ml นะครับ 10 ml 10 ml นะฮะ nic 3.5 ก็ตีไป nic 35 นะครับผม PG VG 50 50 นะก็จะ เหลวๆเลยนะฮะจะลื่นๆหน่อยแกะมาดูเลยดูแพ็กเกจของเขาก่อนดีกว่านะฮะ ขวด นะฮะเอาดู ก็ขวดธรรมดาฮะบ้านๆนะผมว่าตัวนี้น่าจะมึนอยู่นะเพราะว่ามันเป็น Salt nic ไงเพราะองุ่นยาวปกติที่เราดูกับบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะมึนอยู่แล้วนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกับ คาลิเบิร์นโคโค่นะค่าตัวเดิมนะตัวเดิมตัวประจำเลยนะ คือ มันรีดกลิ่นได้โอเคผมชอบที่สุดละโคโค่เนี่ยลองมาหลายตัวโคโค่นี่คือต้องหยุดที่โคโค่เลยนะโอเคจะมาลองกับโคโค่นะฮะ โอเคผมใส่น้ำยาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยดูดเนี่ยหมดแล้วตอนนี้คือหมดแล้วนะอันนี้คือแท้งสุดท้ายนะฮะแท้งสุดท้ายของเขานะฮะ อันนี้คือแท้งสุดท้ายนะฮะ คือ องุ่นยาวเลยอะ อร่อยอะก็เลยแบบดูซะจนเกลี้ยงเลยจนลืมว่าจะต้องเอามารีวิวเนี่ยโอเคผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูดกันว่า feel เป็นไงนะแต่ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดตัวนี้ มา สุดยอดสุดยอด คือ องุ่นยาวก็คือองุ่นยาวฮะ คืออร่อย นะคือแบบ กระแทกคอหน่อยๆนะแรงๆหน่อยนะฮะ มันมึนหน่อยคือตอนนี้คือมึนแล้วนะ คือนิกเขา35ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอใช้ได้เลยแหละนะ แต่ใครที่ไม่เคยดูด35ก็น่าจะ มึนอยู่พักหนึ่งอะฮะ2ทีก็น่าจะมึนแล้วเมื่อกี้ผมจับไป 4-5 ทีนะก็รู้สึกถึงความแบบมึนๆละนะก็ถือว่าเต็มนะผมดูนี่คือเต็มละนะดูเนี่ยไม่กี่ทีนี่คือเต็มละ ก็ ความหวานเนี่ยผมให้องุ่นยาวเลยผมให้ 2.5 ถึง 3 เลยนะฮะ ความเย็นเนี่ยผมให้ประมาณ2พอ นะครับส่วนความอิ่ม nic เนี่ยผมให้ 3 เลย 3.5 ด้วยอะ 3.5 แล้วก็กลิ่นผมให้ 2.5 ถึง 3 นะฮะก็กลิ่นโอเคนะกลิ่นก็หอมดีนะฮะกลิ่นองุ่นยาวเลยอะใครเคยดูองุ่นยาวก็คือองุ่นยาวเลยอะนะกลิ่นคือแบบเราคุ้นเคยกันดีนะโอเค ก็ ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนเนี่ยหรือน้ำยาตัวไหนเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับหรือว่า pod ตัวไหนเนี่ยต้องการให้ผมรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะไปหามาให้นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ